งัดอีกพี่ งัดอีกพี่ งัดเลย งัดขึ้น งัดขึ้น โอ้โห ชุดจิกกระแสแรง ไม่ทัน 11 11 เราก็จัดโปรให้นะคะ
โอ้โห อย่างเมื่อยเลยชุดนี้
<laughs> จัดว่าเด็ด
แรงงัดมันสูง อ้าว วันนี้ตามคำสัญญานะครับ อ้าวลืม กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง สุขุมวิท 85 นะครับ ตามสัญญาคลิปที่แล้วนะครับ เราบอกว่าเราจะจัดชุด jig นะครับ งบไม่เกิน 2,500 บาท ให้กับลูกค้านะครับ เอาไว้ใช้ไป เที่ยวสิ้นปีนี้ งานรวมๆ หลักกงหลักแก๊สได้หมดนะครับ ลอยสายอินทรงอินซี นะ ก็ จัดให้นะครับ ตามสัญญานะครับ กับคัน G-Max Tomana นะครับ ทอไซส์ PE 13 นะครับ เป็นสปินตัวใหม่เพิ่งจะได้เข้ามานะครับ จับคู่กับรอกนี่ Pioneer EX แถมสาย PE ไปเลย ชุดนี้ผมจัดแถมสาย PE ให้เลยนะครับ
โอ้โหโคตรคุ้ม
และดูข้อสำคัญนะครับ นี่ ฟังเสียง ฟังเสียง
ไม่ต้องโมกันแล้วเหรอคะพี่
แต่งเสียงให้เลยนะครับ หล่อๆ ใครที่จะเอาไปตกสวายนะครับ สายฟงสายเฟียบ หรือตกสวายไซส์ไม่ใหญ่นะครับ 2-3 โลเนี่ยสนุกสนุกเลยครับชุดนี้
ไม่ใหญ่แต่เห็นจากที่พี่เอาไปเล่นบึงมา
โอ้โห แต่ผมเอาไปตกปลาบึกมาก็เอาอยู่ครับ
ก็ 20 โลนะคะพี่
นี่
โอ้โห งานหล่อขอให้บอก
สีแดงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเรามาคุยกัน
เหนียว
อันนี้งอให้ดูนะครับว่ามันเต็มที่ได้เลยนะครับ กับชุดนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเอาไป jigging light jig นะครับ ตีเหยื่อปลอม หรือว่าจะเอาไปตกปลาสวายได้หมด ได้หมดนะครับ ตัวนี้
ได้หมด
ครอบคลุมการใช้งาน
ถ้าติดตามเรานะคะ
นี่ครับ ลื่นๆ ลื่นๆครับ ตัวนี้ลูกปืนสแตนเลส3ลูกนะครับ spool อลูมิเนียมแต่งเสียงให้เรียบร้อยนะครับ แขนเป็นเขาเรียกอะไรนะผมเรียกไม่ถูกนะเป็น
สีโครเมียม
สีโครเมียม
โคตรหล่อ
ส่วน PE ที่แถมให้เป็น PE 2 นะครับนะไปถึงพร้อมใช้งานเลย นะ อ่ะงัดสักหน่อยสักที ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จะพูดอะไรเยอะ บอกได้คำเดียวว่า
หล่อ
จำนวนจำกัดสุดๆ
จัดเท่าไหร่ครับพี่ ที่จริงชุดนี้อ่ะมันต้องจัดโปร299แต่เรา
ความจริงอ่ะตั้งใจจะขาย299ครับ แต่เราจะบอกเลยว่า
ปีนี้เราต้องช่วยกัน
ในเมื่อตั้งใจจะมาขาย 11 11 เนี่ย ราคามันต้องโดนๆหน่อย
เอ้ย โดนจริงไม่อิงนิยาย
เอาไป 2,290 บาท
ได้แต่รอกเหรอคะพี่ 2,299
2,290 บาท ครบชุดเนี่ยแหละ พร้อมส่ง
เฮ้ย
พร้อมเอาไปตกได้เลยครับ
โหร้านหทัยจัดอีกแล้ว
แถมสาย PE ให้ PE อย่างเดียวก็300แล้ว เอาไปเลย แถมให้ไปเลย
เอาจริงๆแค่ของแถมกับทั้งหมดที่ให้มาค่ะพี่อย่างน้อยมันก็ลดไป700แล้ว
นี่ชุดจิกเวลาใส่จักรแล้ก็จะอยู่ท่านี้ครับ
ขอสเปคคันเบ็ดด้วยค่ะ
คันเบ็ด G-Max โทมาน่าทอไซส์นะครับ PE 13 ใช้เหยื่อเริ่มต้น 30-150 กรัมนะครับ ตัวนี้
ครอบคลุมนะคะพี่
ครอบคลุมการใช้งานไม่ว่าคุณจะไป อ่าวไทย จะไปไลท์จิก จะไปหลักแก๊สนะครับ ไปอันดามัน ถ้าจะไปอันดามันถามว่าได้ไหมได้นะครับ ถ้าเราแบบ วนเรือรอบเกาะตกปลาไซส์สัก 4-5 โล บางทีผิดคิว 10 โลก็ยังพอเอาไหวอยู่นะครับ คือคนที่เขาซื้อคันสไตล์เนี้ยผมว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับ ก็คือเอาความสนุกมากกว่า นะผมไม่ได้แบบโอ้โหไปบู๊ล้างผลาญว่าจะต้องแบบอัดอย่างเดียว
ถ้าอย่างนั้นต้องไปเล่นชุดหน้าดิน
ใช่ครับ อย่างนั้นก็ควรจะไปซื้อชุดหน้าดิน แต่ถามว่า
ถามว่าอัดได้ไหม
ถ้ามันกินอ่ะ เราจะกลัวไหมอ่ะ
ได้ขนาดนี้
จะไปกลัวทำไมครับ
อย่าไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะพี่
ไออย่างเดียวที่กลัวนะครับ คือกลัวมันไม่กินนี่แหละไปแล้วจะเสียเที่ยวนะกลัวมาก
กลัวกลัวไม่เจอเจอไม่กลัว
กลัวไม่เจอใช่ กินไม่เคยกลัวกลัวมันไม่กินเนี่ยแหละครับ
คนตกปลา ขอให้เจอค่ะพี่ติดชุดไปขอให้เจออ้าวขอสีดำหน่อยค่ะพี่สีดำ คันความยาวเดียวนะคะ6 ฟุต 3ท่อนเดียว เนื้อ solid carbon guide fix ทรงเคนะคะทนน้ำเค็มอยู่แล้วเพราะคันเขาตั้งใจออกแบบมาให้เป็นคัน jigging แต่ว่าควรล้างน้ำเปล่าก่อนเก็บด้วยเนาะรักษาเขานิดนึงอุ้ยสีดำก็หล่อนะเนี่ย
เวลาเราตกเสร็จนะครับ กลับมาก็เข้าห้องน้ำเปิดฝักบัวล้างนะครับ แนะนำว่าอย่าเอารอกไปจุ่มน้ำนะครับเพราะรอกเขาออกแบบมาให้กันน้ำภายนอก
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่แบบ ไปแช่ในน้ำน้ำก็จะซึมเข้าไปข้างใน
ใช่
แค่นี้รอกมันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานครับ
จระบงจระบีมันก็จะเละหมดแล้วก็ผ้าเบรกก็จะไปด้วย
ใช่เนี่ยเสียงลั่นๆกิ้งๆนะครับ
เรามาขอรายละเอียดรอกแบบ floor time กันหน่อยนะคะ
มาให้ดูเลย
รายละเอียดสเปคจริงๆก็ตามนี้นะคะอัตราทด 5.1 ต่อ 1 นะคะ ฟรี PE 3 ลูกปืนสแตนเลสนะคะ หลักๆก็ค่อนข้างจะแบบ คุ้มอยู่แล้วนะคะแล้วข้อสำคัญคือรอกได้รางวัลด้วยนะพี่รางวัลสิงคโปร์
ดีเด่นนะครับ
ดีเด่นออกแบบคุ้มค่าดีไซน์สวยงามจัดมาเต็มๆ3จุดที่เขาให้มาเลยนะคะ โอ้โห
เสียงนี่มันกริ้งจริงๆ
เราก็จัดแต่ของดีราคาประหยัดให้ลูกค้ากันนะคะตอบโจทย์ช่วงนี้ ถูกกว่านี้หนูว่าไม่มีอีกแล้วสำหรับคันที่เหนียวระดับนี้
ให้ดูอีกทีหนึ่งดูความเหนียวนะครับ
มันไม่ใช่คันตันนะคะพี่มันคือคัน solid carbon ถามหนูว่าคันตันกับ solid carbon ต่างกันยังไงคะพี่ ขอแบบภายใน3คำ
ภายใน3คำคันตันนะครับใหญ่
หลักๆบ้องใหญ่หนัก
หนัก แล้วก็ไม่มี power lift
ใช่ ไม่มี power lift คือ
ก็คืองัดปลาไม่เข้าครับมันจะงออย่างเดียว
ถูก
มันจะงอเป็นกุ้งอย่างเดียวครับแต่ว่ามันไม่มีแรงดีดกลับมา
สมัยก่อนน่ะ คนตกปลาสัก10 ปีที่แล้วเขาจะเรียกคันกระเทย คืองอ bait ก็ได้เหมือนไปแบบ bait ก็ได้ spinning ก็ได้ มันไม่มีกระดูกคันนะ แต่ถ้าคัน solid carbon มันคือกาไฟ solid carbon ตันทั้งคันนะคะ โอ้โห ถ้าดำก็หล่อเนาะ จัดด่วนนะคะ มีสีละกี่ชุด คันมี2สีนะคะ รอกตัวเดียวกัน มีทั้งสีดำแล้วก็สีแดงเลือกสีมาเลย
เลือกสีมาเลย
สั่งเนี่ยรบกวนเลยนะคะ พี่พิมพ์ไวๆนะคะ ชุด jig G-Max Spinning โปร 11/11 ชุดละ 2,290 บาท ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่ชุด คูณไปเลย เลือกสีมาเลย เวท 13
ดำหนึ่งแดงหนึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยไปลงเรือนะครับซื้อให้เพื่อนแบบว่าที่ยังไม่เคยตกปลาไว้ใช้งานอย่างเงี้ยผมว่ามันก็คุ้มดีไม่ต้องไปถอยชุดหนึ่ง 4-5 พันนะเดี๋ยวนี้สบายๆครับ
เดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะ เราจะได้เก็บงบไปซื้อเหยื่อ jig เก็บงบไปจัดชุด หน้าดินอีกสักชุดหนึ่งมันต้องมีนะคะพี่ลูกคนไปตกปลาทะเลเนี่ยออกทั้งทีจองเรือที 3-4 หมื่น
โอ้โห
50,000 พี่เอาไปชุดเดียว
ไม่ได้นะครับ
มันเสียวเกินไปนะหนูยังไม่ได้แบบแนะนำว่าเฮ้ยมันต้องมีขนาดนั้นแต่ถ้าคนไปตกขนาดนั้นน่ะอย่างหนูเนี่ยเริ่มต้นน่ะ3ชุดต้องมีเบสิกนะคะ
ชุดหน้าดินชุดหนึ่งชุด
ใช่
jiging ชุดหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นชุดเล็กโศกหมึกอะไรอย่างนี้ก็ได้ชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เลือกให้เข้ากับการใช้งาน
ใช่ ไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดแต่เราก็ adapt เตรียมไปนะขอ X สักรอบแล้วเราจะปิดคลิปนี้กันอย่างไวๆกับร้านหทัยฟิชชิ่งสุขุมวิท 85 ย้ำอีกครั้งอย่าทำแบบนี้กับคันอื่นจดลิขสิทธิ์โดยร้านหทัยฟิชชิ่งนะคะเป็นประโยคเด็ดเพราะว่า
เด็ดขาด เด็ดขาด
เตือนจริงๆมันไม่มีคันไหนทำได้นะคะมันหักนะคะบอกไว้ก่อนนะ
มันหักมาเยอะแล้วนะครับคันอื่น
มันหักมาเยอะนะคะ คันอื่นนะโอเคไปแล้วกับโปร 11/11 ชุด jig G-Max 13 คู่รอกแถมสาย PE ครบชุด 2,290 บาท ลากันไปวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ